มาละ
เอา13ซันจิดีกว่า ลุงทอมขอ13ซันจิล่าสุดหน่อย
เมืองบนนะติปั๊มบนเลยอ่ะ
อ้าวแล้วไอ้ก๊อฟมันนานหรือยัง
ไอ้ก๊อฟนานกว่า
ก๊อฟมาก่อนก๊อฟอยู่
เคสหนึ่งก๊อฟก่อน
ไหมหมายถึง
ในเมืองด้วยไงโอ้ขับมาข้างนอกแล้วไง
ออกนะกูกลับเข้าเมืองนะ
ผมไล่ให้ครับเดี๋ยวผมไล่ดูให้
พวกไอ้นี่มันชอบเล่นท่อนะพวกไอ้เนี่ยชอบเล่นท่อกัน
เออ
แต่กูชอบเล่นท่านะแต่กูชอบเล่นท่าว่ะกูชอบเล่นท่าว่ะ
จะรออะไรอ่ะ5วิอ่ะ5วิอ่ะและตัวเนี้ย
ชอบเล่นท่าเยอะ
วินได้ไปกี่ท่าไว้
ครับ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 อย่างเดียวแหละ
มันจะไปบ้านซิกซิกละเรือทรง
มึงจะเจอมัน
แค่แมวก็ชอบเราอะไรครับ
เดี๋ยวมึงจะเจอมันอีกสักแป๊บอีกสักปั๊บอีกสักพักหนึ่ง
เจออยู่แล้วผมไปไหนมันก็เจอ
มึงอยู่ในพุ่มมันเหยียบมาเจอกูอ่ะแจ็ค
ย่ามมึงเหรอ
นี่อะไรเนี่ยกูเจออยู่ดีรถแม่งเลี้ยวมาชนเฉยเลย
มีตังค์ปะ
พวกมันอยู่เต็มถนนเลยตี
ลุงข้างหลังเรา
ไอ้เหี้ยก๊อฟหน้ากู
ฝากด้วยฝาก
เจอแล้วเ
เนี่ยผมอยู่ในโลล่าง เปล่าวะตรงเนี้ยดูไม่เป็นว่ะ
อะไรตึงๆอะไรคือตึงๆครับขออีกทีครับ
แตกหนึ่งแตกหนึ่งไม่ตึง
อะไรตึงๆงงเลยเมื่อกี้กูงงเลยสองทีตึงๆตึงๆอะไร
13ซันจิอยู่ที่จีเหล็ก
ไหนนะตรงไหนนะ
เอ้า
บนไปหัวใจ
โอเค
ไปหัวใจไปหัวใจ
แจ็คลงน้ำลงน้ำไปเร็ว
โอ้โหเหี้ยโดดไม่ถึงด้วยชีวิตเอ้า
มึงไปสนับวะมึงไปสนับมึงไปสนับไปมึงไปอุ้มมันมึงไปอุ้มมัน ต่อยมันแจ็ค ต่อยมันเรื่อยๆ
โง่ไอ้ควายโง่ โง่ไอ้ควายหิวไอ้สัตว์ไอ้ขยะเหี้ยเหี้ยขยะไอ้ควาย
แจ็คว่ายมาเรื่อยๆด้วยว่ายมาว่ายมาว่ายมาต่อยแล้วว่ายมา นั่นแหละนั่นแหละ ต่อยไปด้วยต่อยไปด้วยอ่ะตายแล้วเหรอ ต่อยไปต่อยไปมันเปลืองยาเล่น20,000คิว ตายน้ำไม่มีใคร
โง่ไงหิวไงหิวแน่มึงหิวแน่ มึงหิวแน่
ต่อยไปดิต่อยไปเลยต่อยรัวๆเลย
ตาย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 
ปนดิปนดิ อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน ว่ายออกทะเลไหมแจ็คนู่นน่ะไปเรือนู่น
ได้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  ปนหน่อยครับขอปนหน่อย เฮ้ยปนไม่ได้อะ
ว่ายเอาว่ายออกทะเลกันดีกว่าไปด้านหลังไปด้านหลังไปด้านหลังมันตามมา
มันปนไม่ได้อะ
น่าจะเอาสนับมาเล่นด้วยดีกว่า
ทะเลเหรอลุง
ไม่ต้องก็ได้ไม่ต้องก็ได้กูไม่เห็นมันแล้วอ่ะ
บอสมันไม่ได้
ด้านขวาด้านขวาด้านขวาแจ็คทิ้งศพแล้วเอาขวาทิ้งศพแล้วขวา
เฮ้ยมันวาร์ปมา
เฮียอุ้มพร้อมกัน
โง่ไอ้ควายควายเฮียเจอควายอีกแล้ว เจอควายหลุด
ต่อยมันก่อนเดี๋ยวค่อยช่วยกูก็ได้ ต่อยไว้ก่อน แจ็คมาอุ้มก่อนมาอุ้มก่อนกูเดินไม่ได้แจ็คแจ็คแจ็คเดี๋ยวค่อยปล้นมันมาอุ้มกูก่อน
ได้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 
ของไม่มีอะไรเฮียเพื่อนสำคัญกว่า ต่อต่อต่อเอาเรื่อยๆ หาต่อเรื่อย
ปล้นขอยัดปล้นขอยัดปล้นไอ้ขยะเฮียไอ้ขยะควาย
ๆให้มันมาเรื่อยๆให้มันมาเรื่อยๆให้มันมาเรื่อยๆเดินน้ำโนนหนึ่งเฮียเรื่องการอุ้มอ่ะ
มาเฮีย ให้มันรู้ซะบ้างว่าใครเป็นใคร ให้มันรู้เสียบ้างว่าไผ่เป็นไผ่ไอ้ควายเฮียทุย พวกทำเฮียอะไรเบ็ดตกปลามาตีมึงมาตกปลาไงชีวิตมึงชิลมากเนาะ
หาต่อหาต่อมันไม่มีสนับ ไปตรงนู้นดีกว่าแจ็คเดี๋ยวกูไปเอาศพมาด้วยเอานึง เอาศพมาดิเอาศพมาด้วยไปเอาศพมาด้วย
เยอะ
ไปว่ายไปนู่นเลย
เยอะ
<laughs> อยู่ไหนวะ กูว่ายมั่วไปหมดเลยเนี่ย
8 เดือนแนวครับพี่ลุง ครับ
มันไม่กล้าลงมาไม่กล้าลงมาไม่กล้า
มันอยู่ไหนกูไม่เห็นมันเลยอ่ะ
ไม่กล้าแล้วลุงเนี่ยอยู่ฝั่งซ้ายผมหมดเลยล่ะ ขวาละมาขวาละตัวหนึ่งน่ะเห็นว่าไฟรถปะ
มันไม่เคยรู้หรอว่ากูเป็นฉลามอ่ะ
เด็กพวกนี้มันโตไม่ทันหรอกครับ
เออจริง
มันเพิ่งโตตอนโลโซปกแดงพวกนี้เนี่ย เพิ่งโตตอนรถเมฟรีอ่ะพวกนี้เนี่ย
มันเพิ่งโตตอนแรกนาล็อกยังไม่ใช้บัตรเติมเวลาเล่นน่ะไอสัตว์พวกเนี้ย
ไม่รู้จักบัตร A-Cat หรอมั้งพวกนี้เนี่ยสภาพ
เฮีย
เออมันไม่มีบัตรด้วยดิ เออมันไม่มีห่อด้วยแล้วร้องด้วยแล้วบัตรหายด้วยมึงอย่าร้องด้วย
ใช่เหรอหายเหรอ
หายเอาหาย
ไปทะเลเลยแจ็ค
อะไรครับพ่อ
เวลาคุกผมต้องจากไอ้แจ็คแล้วล่ะเดี๋ยวค่อยไปรับมัน
ไม่กล้าโดดตรงนี้ไม่กล้าโดดตรงนี้กล้าเทียบท่าแต่ไม่กล้าโดดตรงเนี้ย มึงกลัวอะไรวะ ไอ้โง่ ไอ้ขี้ขาตาขาว
ออกทะเลมันก็ไม่มีให้เทียบฝั่งแล้วพวกนี้
ห่อมันได้ปะหรือมัน ไม่ห่อดีกว่าไม่ห่อดีกว่า
ไอ้เหี้ยตอนกูอยู่ในพุ่มไอ้แจ็คไอ้สัตว์แม่งมาเหยียบกูลุงแม่งเรียกใหญ่เลยเหี้ย ไอ้สัตว์ เจอลุงแม็กแล้วเจอลุงแม็กแล้ว
ยังไม่ได้แอะเลยอ่ะ ว่า
โหแค่ตัว มึงเห็นป่ะสองคันอะ ขวามืออะ
ได้ยาวๆอ่ะจนกว่าเวลาเพื่อนมันจะหมดอ่ะ
กูฝากมึงด้วยนะเดี๋ยวกูจะ10 นาทีออกคุกละ
เอา มึงจะไปเลยเหรอ โอเค
ไม่เดี๋ยวกูมารับมึงมีโทรศัพท์ใช่ไหมล่ะ
มีครับมี
เดี๋ยวกูมารับที่ฝั่ง มึงว่ายขอบทะเลไปก็ได้ เดี๋ยวกูเอาฮอมารับเอาป่ะให้หมอพาไปพามารับ
ดีครับ
ได้
เฮ้ยมึงอุ้มกูไว้ได้ไม่ใช่หรอไอ้แจ็ค
อุ้มได้ครับ
เออ
ไปคุณลุงไปเอารถดีกว่าผมว่าอย่างนี้เสียเวลาเรา ไม่โดดแล้ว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 ไม่มีฮะไม่มีไม่โดดแล้วไม่โดดแล้วเปลี่ยนใจดีกว่า ไอ้นี่ไม่เคยโดนฝึกไงผมฝึกมาผมเป็นทหารมา8 ปีอ่ะอยู่ในน้ำได้8 ชั่วโมงอ่ะเอาจริงอ่ะ
ที่ไหน <laughs> ที่ไหน ฝึกไว้ที่ไหน
ที่นอนบางดี8 ปีเต็มด้วยอยู่ในน้ำอ่ะไม่ขึ้นบกเลยสักวันเดียว
เราบางดีอยู่ที่ไหนแจ็ค
อยู่ปาปัวครับปาปัว
ฟ้าโผล่อย่างเหี้ยอะไร
ลูกหมอมา วันนี้ก็10 กว่านาทีแล้วนะครับเนี่ย ผ่านไป10 นาทีแล้วนะเนี่ย โอ้ยนี่งอมแน่มึงกูบอกเลย
เอามันเออก็ได้นะกูว่าไอ้แบบ
ได้ครับได้ให้มันเสียเวลาเล่น
ได้เวลาเราก็ไม่จำเป็นอยู่แล้วอ่ะไอ้เหี้ย
ใช่
เราได้เรื่อยๆอ่ะไอ้สัตว์
ต้องการเวลาด้วยช่วงเนี้ยต้องการเวลา
ยิ่งมันยิ่งมันไม่ยิ่งมันไม่จบกับเราเราก็ยิ่งได้ไปต่อเรื่อยๆอ่ะแค่นั้นแหละ ไม่ต้องดำก็ได้น้ำอ่ะ
เรือขึ้นฝั่งครับ
เปล่า
ลุงมีเรือไหม
เออว่ะกูไม่มี
สวยครับ
มึงเปิดกาชาไม่ได้เรือเลยมึงได้ไปไล่กาชาที่มึงถืออ่ะ
เนี่ยเดี๋ยวผมถือกาชาเนี่ยยังไม่ได้เปิดเลย
ก็เปิดกาชา
เหลือ700กว่าลูก
เผื่อได้เรือ
เรื่องของกาชาเดียว
แจ็คมีอาหารปะ
มีครับมีปนมาปนควายมา
137แก๊งแรกเราเอาใครดีแจ็ค
นะครับ
ว่าแก๊งแรกเราเอาใครดี
ดูก่อนนะครับดูความหมั่นกัน
ความหมั่นกูยกให้เสาร์อาทิตย์
จริงรถเฮียนั่นอ่ะ
กูจะเอารถมันด้วยถ้ากูชนะ
หมอมา
เรากลับขึ้นเรือก็ได้นะแจ็คเรากลับขึ้นไปกระบอกปะ
ได้ครับได้
เราช่วย
อันนี้บอกว่ามาช่วยบอกว่ามาช่วยมันก็ได้
ได้ ต่อสู้กันกลางทะเล
มาเลยครับมาเลยครับมาลงมาครับลงมาครับลงมาครับลงมาเลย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 ครับเอาศพมาให้ครับเอาศพมาให้ครับเอาศพมาให้ครับลงมาเลยครับลงมาเลยครับเอาศพมาให้ครับ ลงมาเลยครับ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  ศพไปหน่อยครับเอาศพไปด้วยครับเอาศพไปด้วยครับ
ไปด้วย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 
กลับด้วยนะครับขอกลับด้วยนะครับไม่มีรถกลับครับ ศพให้ครับเดี๋ยวผมอุ้มไปปล่อยที่โรงพยาบาลก็ได้ ขึ้นไงอ่ะเอ้านั่งได้สองคนนี่
เจอในสองคน
อุ้ม
เดี๋ยวผมลงให้พี่
อุ้มได้ปะ
ผมมันฝั่งก็ได้
หมออุ้มอ่ะ
หมออุ้มไม่ได้ครับ
มีใครอยู่บนรถเลยเหรอ
ไป
อยู่
ไปกระดาษ
ผมอยู่
อย่าจอดตรงนี้พวกมันเยอะ
อยู่มันยังไม่อุ้มอ่ะพี่มันยังไม่มันไม่ห่อมันไม่ห่อ
กูกลับมาแล้วกลับมาแล้ว
เคสนึงนี่
นี่ก็ได้ครับตรงนี้ก็ได้ครับ
อยู่หน้าคุก
ใกล้ๆตรงนี้ก็ได้
มึงพวงพันและบอลกูเสิร์ฟมึงด้วยส้นตีนจนทำให้พวกมึงควรควายเห็นมึงห้าวกันเอามากเดี๋ยวก็เละกันเป็นขี้มึงนั้นมันเลยที่ไหนก็ได้เดี๋ยวกูจะตามไปถึงที่ กูใช้มีดปล้นแล้วออกสะดมไปตามจี้มึงไม่ต้องถึงมือบอสกูเดี๋ยวกูให้น้องไปตามบี้หัวเกมเด็กเชี่ยชอบแว้นไปเป็นวันอะไอซีอยากโดดเด่นแต่ไม่เห็นเก่งตอนลำพังอะเฟี้ยวไม่เฟี้ยวก็ให้กลับไปคิดดูแล้วมันก็มีแค่พวกกูที่ยังได้ครอง
กูละปวดหัวเลยน้องไอ้เหี้ย
ฝีมือกูฟ้าบัญชานให้มึงเข้ามาลองเช็คในความจริงไม่มีเช็ค To the be bad Racks on rack จากในกระเป๋ากูมี crack Bad guy we are nigga To the be back ให้มึงดูที่สร้อยคอสัตว์ตอนนี้กูมีเพชรและธุรกิจงานดำกูให้คนงานไปตามแพ็คกูพาโชว์แกงไปจุดสูงสุดแล้วพวกกู To the be bad เอ้ย
เอ้ย
Happy สงกรานต์ Day ครับแบบ
แล้วกูต้องชุบใครก่อนนะ พี่เขาอุ้มกันอยู่ผมต้องชุบใครก่อนนะ
มึงชุบใครก่อนก็ได้ป้าไอ้สัส
โอเค ผมได้แล้วครับ JK JK ใช่ใช่ใช่ หัวสีขาวๆอ่ะ เป็นไหมครับ
หมอขับรถโคตรห่วยเลย
ดูใครไม่ใช่ผม ขอโทษทีนะครับ
ครับ
ใช่บินใช่ไหม
ใช่ใช่
ขอบคุณมากครับขอโทษนะครับ
แม่ง มีลำโพงได้ไงลำโพงมันคืออะไรอ่ะ
ว่าสมองมึงปัญญาอ่อนกูเห็นจิตใจมึงไม่ค่อยสู้กูรู้พวกมึงมันยังกระจอกยังอ่อนหัดเดี๋ยวกูบีบอัดกูเรียกมึงว่าโคตรเง่าลูกอีดอกสัตว์ทำตัวเป็นปากดีแต่ชีวิตจริงของมึงยังอ่อนหัดฝีมือมึงก็ไม่มีแค่วันนบีที่แม่งกระจอกสัตว์กูเดินไปหากูไม่แก๊งกับวอกับบอสอะพวกมึงแค่ขยะแล้วจะมาเทียบอะไรกับกอดฟิลไลกับปีศาจโทษทีไม่เท่ากับร้อยกูทำแต่เงินกันในสัตว์มึงอย่ามาทำให้พวกกูร้อนเด้พอกูเดินร้านทำกันมีแต่แบงก์กับฝีมือกูยืนยันว่าทางเดินกูผ่านแบงค์ไม่ฟังพวกที่
อะไรสัตว์โง่โง่เนี่ย กูเจอพวกแม่งทั้งวันเลยเนี่ยไอ้เหี้ย เมื่อวานนี้กูไม่เห็นเจอ
กูกลับ
แจ็คแจ็คแจ็คกูรอดแล้วกูรอดแล้ว
ถึงจะไม่มีเวลาดูแต่ก็กดซับไว้นะงับรีเบิร์ทีวีเอมือ
ครับเป็นลา
ครบ R50 แล้วดิม้ามันพยศแล้วด้วยตอนเนี้ย
แล้วพวกเราหายไปไหนหมดไปไหนหมดวะแจ็ค
ตำรวจอยู่บ้านซิกซีค่ะเมื่อกี้เต็มเลย
ไม่แล้วพวกเราอยู่ไหนกันอ่ะไอตีอ่ะ
เอ็ดอยู่ ฮัลโหล ทั้งหมดเลย
คุณทอมอยู่บ้านปะ คุณทอม
ดีครับตอนนี้
ผมเอาไม้
ไปไหน
มันวนรอบบ้านเราเต็มไปหมด
รอบบ้านเราเยอะปะ
เคสน่าจะเคลียร์แล้วครับ
อุ้มอยู่ด้วยนะ
ครับลุงก่อนหน้านี้มันมานี่บ้านเรา
โอเคอุ้มเยอะไหมซิกซิกอ่ะ
ดีจีบอกโดนเยอะ
อย่าโดนเลยอย่าโดนเลย ไอเด็กเคี้ย
เอาไปใกล้มันมากเดี๋ยวมันยิงเรา
ครับลุง
ตำรวจ
ลุงลองปรับดีเลยสัก30 ปีไหมไม่มีหรอกพูดไปงั้นแหละครับไม่มีหรอกมัน timing ทั้งนั้นแหละ ผมพูดจิตวิทยาเฉยพวกมันแบบใครที่แบบแอบดูอยู่อะไรประมาณนี้ให้ออกไปแต่มันไม่มีหรอกครับ คิดกันไปเอง timing
ที่นี่คือแฟมิเลียสตรีมันคิดและดูดีกูท่องกันมาเท่าไหร่สัตว์สมองมันควรกินนายเชื่อไม่ใช่มาบอกว่า JK City ของมึงกูก็ฟังทั้งหมดไม่เชื่อมึงยอมไม่ดูดีไอ้บอกเจ้าของประเทศว่าทำเหี้ยอะไรก็ได้มันเป็นคำพูดของไอ้พวกลุงหมาที่เขาข้างว่าตนไม่